มื้อนี้พากินเมนูกระเทียมป่าอีกมื้อหนึ่งจ้ะ อร่อยอร่อยแบบง่ายๆ มาเบิ่งวิธีเฮ็ดกันได้เลยเด้อจ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็อยู่ในห้องครัวคือเก่า ก็ยังอยู่ในโซนเมนูกระเทียมป่าเหมือนเดิมจ้ะ บ่ได้ไปเก็บเองดอก ใส่พ่อบ้านเราไปเก็บมา เพราะว่าเป็นทางผ่านเขาเจ้าเนาะ ก็เลยใส่เพิ่นเก็บเลย อันนี้ก็จะเป็นเมนูกระเทียมป่า อีกเมนู ส่วนปลายนี่เขาก็เอา เขาก็จะเอาแค่ช่วงนี้ลงมาผัด เจ้าผัดอร่อยอร่อยจ้ะ ที่จริง เดี๋ยวให้มันขึ้นใหญ่กว่านี้ก่อน ไปเก็บมาไว้ สิมาคั่นเอาน้ำมันไว้เฮ็ดหมี่หยก มันกำลังเริ่มดอกล่ะ แต่ว่าในสวนนี่กำลังโผล่ กำลังงาม กระเทียมป่าแก่ เฮาก็ได้กินกระเทียมป่าอยู่ในสวนที่ไปขุดมา เอามาปลูก เราก็จะเอาให้หมดนี่แหละ รอให้มันดอกขึ้นหลายๆ ก่อนจั่งสิเข้าป่าไปเก็บ ช่วงนี้บ่เข้าดอก มันเป็นทางผ่านก็เลย ว่าบ่ต้องออกไปดอก อากาศก็หนาว ให้เขาเจ้าเราเก็บมาให้ แต่มันก็เป็นทางผ่าน ก็ประมาณนี้แหละจ้ะ เดี๋ยวผัดลงไปมันก็ยุบ โอเคจ้ะ ส่วนตัวนี้เฮาก็สิแช่น้ำเอาไว้ก่อน มื้ออื่นสิเฮ็ดซาลาเปา ซาลาเปากระเทียมป่า โอเค ตอนนี้เฮาก็สิมาเริ่มทำกับข้าวให้พ่อบ้าน เฮาก็สิมาผัดใส่ อันนี้เป็นไก่บดเด้อจ้ะเฮา เอาผัดไว้แล้ว แล้วก็ เป็นเต้าหู้ที่เหลือจากเฮ็ด ผัดไทย อย่าทิ้งเสียของ มาผัดได้ รับรองอร่อย รสชาติไม่ธรรมดา อุ้ย แค่จะผักลง กระเทียมป่า พอเป็นกระเทียมป่านี่สิบ่ต้องปรุงเครื่องอีหยังหนักหนาดอกเด้อจ้ะ เดี๋ยวจะคุเล่ อย่าพูด แล้วค่อยปรุงรสเด้อจ้ะ เคลียร์อันนี้ ให้มันทั่วถึงก่อน เป็นเมนูง่ายๆแต่อร่อย สิบ่มีการเติมน้ำเด้อจ้ะ เพราะว่าเฮาล้างกระเทียมด้วยน้ำ กระเทียมบ่หนึ่งเฮาล้างเฮาก็ บ่ได้ พักมันก่อนเนาะให้มันสะเด็ดน้ำให้มันแห้งก่อนสักพัก อันนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว เฮาก็สลัดน้ำแค่มาปรุงก็บ่มีหยังหลาย บ่ได้ใส่ดอกน้ำมันหอกน้ำมันหอยน่ะ ซอสเชอรี่ อเนกประสงค์ ผงปรุงรสจ้ะ น้ำตาลนิดหน่อยจ้ะ ก็เป็นอัน ว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยพริกเผาพริกไทยบ่ต้อง เพราะว่าอันนี้กินมันก็เหลือเฟืออยู่แล้ว สุดยอด เจ๊ๆก่อน แซ่บอีหลีเด้อ อร่อยจริงจ้ะ โอเคเราก็จะ ใส่จานละเป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยเป็นตากินบ่จ้ะง่ายๆแต่ว่า อร่อยจริง เมนูกระเทียมป่าจ้ะ ร้อนๆ จากเตา รับรองรสชาติอร่อยมากเลยจ้ะ ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละจ้ะ ก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า